ในข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่า P กับ Q เนี่ยนะครับเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่เลย โดย Q เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับเนี่ย P ก็เต็ม Q ก็เต็มนะ โดย Q เป็นจำนวนเฉพาะ ไม่ได้ดูดูการทำหน้าที่ของมันนะเขาบอกว่าถ้าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหารด้วย P งั้นหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ หารด้วย P ข้อความที่ตามหลังคำว่าหารด้วย มันก็คือตัวหารหารด้วย P แล้วเขาบอกว่ามันจะเหลือเศษ Q ครับมันไม่ลงตัวหรอกมันเหลือเศษ Q แล้วลองย้อนกลับไปอ่านดิ Q เป็นจำนวนเฉพาะแปลว่าเศษเนี้ยต้องเป็นจำนวนเฉพาะ เศษ Q ที่ว่าเนี้ยเป็นจำนวนเฉพาะ แล้วก็ ต่อมานะครับ เก้าร้อยสิบหารด้วย P ก็เหลือเศษ Q เท่ากัน เก้าร้อยสิบ หารด้วยตัว P เหมือนกัน ก็จะเหลือเศษ Q เหมือนกัน ซึ่งเศษ Q ก็คือจำนวนเฉพาะนะครับ ก็ ถ้าสรุปจากโจทย์แล้วจะเห็นว่าคือพวกที่เอ่อเหลือเศษเท่ากันแต่ไม่บอกเศษ บอกว่าเศษเป็น Q เห็นไหมครับเหลือเศษเท่ากันแต่ไม่ได้บอกเศษเรามาเห็นไหมเนี่ย ใช่ปะ เหลือเศษเท่ากันไหม เออเป็นหรมประยุกต์ แบบที่สอง เหลือเศษเท่ากันแต่ไม่บอกเศษ นะถ้าเกิดเขาให้มาหลายๆจำนวนเราก็ต้องจับมันลบกันเป็นคู่ๆแล้วหาหรมใช่ไหมครับ แต่ข้อนี้มันให้มาแค่สองจำนวน ดังนั้นตอนที่เราจับมันลบกันนะครับ ตอนที่เราจับมันลบกันนะครับ นะ มันก็จะได้ค่าของตัวหารออกมานะครับถ้าเกิดว่าผลลบ น้อยกว่าตัวตั้งทั้งสองตัวนะ ถ้าผลลบมันน้อยกว่าตัวตั้งทั้งสองตัวนะเราก็จะได้ตัวหารเลยนะ โอเค ข้อนี้เป็นลักษณะเหลือเศษเท่ากันแต่ไม่บอกเศษ เศษที่เท่ากันก็คือตัว Q นะครับ อ่าครับ งั้นเราใช้การจับมันลบกันเป็นคู่ๆ ตัวหารควรจะเท่ากับ
แต่เราไม่เปิดตามอ่ะ
ตัวหารควรเป็น จับมาลบกันเป็นคู่คู่พอดีมันมีคู่เดียว
อาจารย์ก็จดไปเลยครับ
อันนี้ได้ร้อยสามสามใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องมาเทสดูก่อนครับว่าถ้าตัวหารเป็นร้อยสามสามเนี่ย มันจะเหลือเศษเป็นจำนวนเฉพาะ อย่างที่โจทย์กำหนดหรือเปล่า เศษมันเหลือเท่ากันแน่ แต่มันจะเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า <coughs> ถ้าเศษออกมาแล้วเป็นจำนวนเฉพาะ ตัวหาร p ก็จะเป็นร้อยสามสามเลย แต่ถ้าเกิดว่าเศษที่ได้ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ตัวหารก็คือเจ้า p ก็ยังไม่ใช่ร้อยสามสาม ต้องคิดต่อไปอีก อ่ะงั้นเรามาทดสอบดูนะครับ ทดสอบว่าเศษที่ได้เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า อ่าเอาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก่อนนะครับ ลองหารด้วยร้อยสามสามดู อันนี้ก็ห้าครั้ง <coughs> หก หก ห้า เศษร้อยสิบสองเนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่ๆ หรือว่าจะลองกับเก้าร้อยสิบ หกครั้ง เราพบว่าเศษไม่เป็นจำนวนเฉพาะ แปลว่าตัวหารคือตัว p นั้นไม่ใช่ร้อยสามสาม แต่ก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับร้อยสามสามอยู่ เมื่อตัวหารไม่ใช่ร้อยสามสามนะ แต่จะต้องเป็นตัวประกอบของร้อยสามสาม ลองมาไล่ตัวประกอบของร้อยสามสามครับ อันเนี้ยเป็นความจำเป็นแล้วที่เด็กต้องท่องแม่สิบเก้าได้ ถ้าท่องแม่สิบเก้าไม่ได้มันก็ไม่รู้ครับ หนึ่งคู่กับร้อยสามสาม เจ็ดคู่กับสิบเก้าแล้วก็หมดแล้วครับ สิบเก้าเจ็ดร้อยสามสาม ทั้งเจ็ดทั้งสิบเก้ามันแตกเป็นอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้วเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ใช่ไหม เออดังนั้นเนี่ยแปลว่า เอ่อตัวประกอบของมันมีอยู่เท่านี้แหละ มาลองพิจารณาครับร้อยสามสามเนี่ยลองแล้วว่าเป็นใช้ใช้เป็นตัวหารแล้ว เอ่อเศษที่ได้มันไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นตัดตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้ว ตัวหารเป็นหนึ่งการหารมันก็จะลงตัวไม่เหลือเศษก็ตัดตัวนี้ไปได้อีก โอเคป่ะ ตัวหารเป็นเจ็ด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตั้งเจ็ดหารมันก็ลงตัวดิ แปลว่าตัวหารก็ไม่ใช่เจ็ดอีกเหมือนกัน เก้าร้อยสิบสิบสามเจ็ดเก้าสิบเอ็ด อันเนี้ยถ้าหารได้เจ็ดมันได้ร้อยสามสิบครั้ง งั้นตัดเจ็ดไปได้อีก เหลือตัวเดียวแล้วครับ ตัวหารที่พอจะเป็นไปได้เหลือตัวเดียวคือสิบเก้า เห็นนะครับ เข้าใจเหตุผลที่ตัดแต่ละตัวนะ ตัดร้อยสามสามเพราะลองแล้วว่าเศษจะไม่เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับ ตัดหนึ่งตัดเจ็ด เพราะ มันทำให้การหารลงตัวไม่เหลือเศษ ฉะนั้นตัวหารที่เป็นไปได้ก็เหลือแค่สิบเก้า เอาสิบเก้ามาทดสอบดูก่อนว่ามันทำให้ เอ่อเศษนั้นเป็นจำนวนเฉพาะจริงหรือเปล่า สิบเก้าทดสอบกับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็สิบเก้าทดสอบกับ เก้าร้อยสิบ เก้าสี่เจ็ดสิบหก จะได้เศษสิบเจ็ด ซึ่งสิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เศษเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ทดสอบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ สิบเก้า สี่ เจ็ดสิบหก สิบเก้า เจ็ดได้ร้อยสามสาม อันนี้ก็เศษสิบเจ็ดครับ เนี่ยเหลือเศษเท่ากันโดยเศษเป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วครับ เศษที่เหลือเนี่ยเหลือเท่ากันแล้วและเป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นสรุปเดี๋ยวเรื่องนะตัวหาร เท่ากับตัว p เท่ากับสิบเก้า เศษที่เป็นจำนวนเฉพาะ เท่ากับตัว q เท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ให้หา p บวก q p บวก q จะมีค่าเท่าไหร่ สิบเก้าบวกกับสิบเจ็ดก็ตอบสามสิบหกนะครับ นะค่อยๆจดมานะ งงๆกับมันหรือเปล่าครับข้อนี้ อืม เดี๋ยวครูค่อยๆเลื่อนให้นะครับ มีจุดไหนที่งงๆถามครูมาก่อน นะ ตอนแรกมันลบกันออกมาเนี่ยผลลบที่ได้มันก็น้อยกว่าตัวตั้งทั้งสองตัวใช่ไหมครับ มันก็ควรจะใช้เป็นตัวหารได้ใช่ไหม อืมปกติก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าข้อเนี้ยดันมามีข้อแม้ว่า เศษที่เหลือต้องเป็นจำนวนเฉพาะ ปรากฏว่าเรามาตั้งหารดูแล้วเนี่ยเมื่อใช้ตัวหารเป็นร้อยสามสาม เราได้เศษที่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะครับ เราก็เลยต้องมาไล่ต่อว่าเอ้ย ตัวหารไม่ใช่ร้อยสามสามแล้วล่ะแต่มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับร้อยสามสามนี่แหละ นะครับ มันก็จะเป็นตัวประกอบของร้อยสามสามครับ ก็มาไล่ตัวประกอบร้อยสามสาม ร้อยสามสามมันเกิดจากเจ็ดคูณสิบเก้าซึ่งเจ็ดก็เป็นจำนวนเฉพาะสิบเก้าก็เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นตัวประกอบของมันมันก็เลยมีแค่นี้ครับเจ็ดสิบเก้า หนึ่งแล้วก็ตัวมันเองก็มีเท่านี้ นะ พวกนี้ใครจะเป็นตัวหารได้หนึ่งหมดสิทธิ์เป็นเลยเพราะว่าถ้าใช้หนึ่งหารการหารมันลงตัวไม่เหลือเศษ เช่นเดียวกันใช้เจ็ดหารก็ ลงตัวเหมือนกันไม่เหลือเศษ ร้อยสามสามเราลองไปแล้ว นะครับ เศษที่ได้ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็เลยเหลือแค่สิบเก้าตัวเดียว เราก็เลยไปทดสอบดูว่าถ้าตัวหารนั้นเป็นสิบเก้าเศษมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเศษออกมาแล้วเท่ากันแล้วเป็นจำนวนเฉพาะก็แปลว่าใช่แล้วล่ะ ตรงตามเงื่อนไขละ ช่วงด้านบนมีใครโน้ตไม่ทันไหมครับ มีไหมมีไหม พอเรารู้ว่าตัวหารเป็นสิบเก้าเราก็ทดสอบหาเศษอยู่อีกทีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าได้เศษเป็นสิบเจ็ดอ่ะอันนี้ก็ตรงตามเงื่อนไขเลยเนาะเพราะบอกว่าเศษต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ พอได้ตัวหารนะครับก็คือตัว P แล้วก็ได้เศษก็คือตัว Q เรียบร้อยก็หา P บวก Q นะครับก็จบนะ